ผลกระทบของ พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลต่อสุขภาพได้หลายระบบเลย การตรวจสุขภาพก็จะมีความสำคัญนอกจากการป้องกันตนเองจาก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ผลกระทบของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ส่งผลต่อสุขภาพได้หลายระบบเลย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ระบบทางเดินหายใจนะครับ ผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจเนี่ย ซึ่งจะไวต่อการสัมผัสต่อ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืดอยู่เดิม โรคถุงลมโป่งพอง และก็โรคภูมิแพ้นะครับ ถัดมาก็คือจะเป็นระบบโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้เพิ่มขึ้น และเพิ่มการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ ถัดมาจะเป็นระบบประสาทนะครับ ระบบประสาทเนี่ยถ้าเกิดถูกการสัมผัสเป็นเวลานานนะครับ มีความเสี่ยงในการเกิดภาวะสมองเสื่อมด้วยเช่นกัน และถัดมานะครับ หากได้รับการสัมผัสเป็นเวลานานมากๆนะครับ มีข้อมูลการศึกษานะครับ ที่บอกว่าพื้นที่ที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานนะครับ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งปอดได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เมื่อเทียบกับพื้นที่ที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ปกตินะครับ ถึงแม้จะไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนก็ตามนะครับ แน่นอนว่าจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ ยังประสบปัญหาดังกล่าวอยู่นะครับ และมีข้อมูลแน่นอนครับว่ามีแนวโน้มการเกิดโรคมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นมากกว่าพื้นที่ที่ปกตินะครับ ดังนั้นนะครับ การตรวจสุขภาพนะครับ ก็จะมีความสำคัญนะครับ ถัดมานอกจากการป้องกันตนเองจาก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ การตรวจสุขภาพที่จะให้รับประชาชนของเรานะครับ ก็จะมีการตรวจเอ็กซเรย์ทรวงอกนะครับ ซึ่งจะเป็นการตรวจปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจนะครับ โรคปอดอักเสบ คัดกรองโรคมะเร็งปอดนะครับ โดยอาจจะพิจารณาใช้ควบคู่กับค่ามะเร็งที่มีการตรวจให้กับในการตรวจสุขภาพรอบนี้ด้วยเช่นกันครับ แน่นอนครับ การตรวจพบโรคมะเร็งตั้งแต่ระยะต้นๆนะครับ มีโอกาสที่จะรักษาหายได้มากกว่า และก็มีโอกาสที่จะไม่กลับมาเป็นซ้ำได้นะครับ